สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับบริษัท Itokin เทคโนโลยีจำกัดนะครับ ผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายเครื่องมือวัดเครื่องมือทดสอบ ทางอุตสาหกรรมทุกประเภทนะครับ วันนี้เราจะมาโชว์การใช้งานนะครับของเครื่อง MICRO VICKERS Hardness Tester นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวซอฟต์แวร์ตัวเครื่องนะครับ รุ่นนี้เป็น MICRO Vicker นะครับแบบทัชสกรีนนะครับหน้าจอนะครับ เชื่อมต่อด้วยชุด ซี ซี ดี นะครับ แล้วก็เมื่อเพื่อดึงภาพไปที่หน้าจอคอมพิวเตอร์นะครับ วัดการวัดรอยกดแบบอัตโนมัตินะครับ แล้วก็แบบ manual ได้นะครับ รุ่น ดี เอช วี หนึ่งพัน ดี ที นะครับ อันนี้เราประกอบติดตั้งเอาไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการวัดใช้งานให้ดูนะครับ เบื้องต้นนะครับ ตัวหน้าจอรุ่นนี้เนี่ยเป็นทัชสกรีนนะครับ สามารถเลือก Dwell Time ได้นะครับ จะเอากี่วิกี่ sec นะครับ แล้วก็ตั้ง limit ได้นะครับ Max Min ได้นะครับ โอ เค เอ็น จี ได้นะครับ แล้วก็ถ้าดูที่เราทดสอบไปได้นะครับ Memory ในตัวทัชสกรีนได้นะครับ แล้วก็ลบข้อมูลนะครับ แล้วก็ปรับแสง Contrast นะครับของตัวไฟในหน้าจอนะครับ ดี หนึ่ง ดี สอง นี่คือตำแหน่ง Set Zero ในการวัดนะครับ ถ้าเราวัดด้วย eyepiece ตัวนี้นะครับ แต่ถ้าเราวัดในคอมพิวเตอร์เนี่ย เราไม่ต้องใช้ฟังก์ชันนี้นะฮะ ส่วนตรงนี้ก็คือ Scale Convert นะครับ เราจะ Convert ที่หน้าจอก็ได้ หรือ Convert ที่ซอฟต์แวร์ก็ได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นหน้าจอแสดงผลค่าในส่วนของ Touch Screen ถ้าเราไม่ใช้ตัวซอฟต์แวร์นะครับ รุ่นนี้สามารถวัดด้วยตัวของเขาเองก็ได้นะครับ ถ้าลูกค้าไม่ต่อซอฟต์แวร์นะครับ ก็ไม่ต้องติดตั้งชุด ซี ซี ดี ดูทุกอย่างในหน้าจอ ทัชสกรีนนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นระบบ Auto Return นะครับนะฮะ Auto Rotate นะฮะ หมุนอัตโนมัตินะครับ เป็น Auto Rotate หมุนนะฮะ เราคลิก Touch เลขสิบ X นี่นะฮะ เลนส์ สิบ X ก็จะหมุนไป นะครับ เป็นกำลังขยาย Objective Lens ที่ สิบ เท่านะครับ ตัวปุ่ม เอช วี เนี่ยจะเป็นหัวกดนะครับ ถ้าเราทัชไปเนี่ย หัวกดจะหมุนมาที่ตำแหน่งจุดที่จะทำการกดนะครับ ส่วนตัว สี่สิบ เอ็กซ์ เนี่ย ก็จะบิดมาในตำแหน่งของ ที่เรากดเสร็จแล้วแล้วเราจะวัดค่านะครับ เพราะฉะนั้น ตัวนี้มีสองเลนส์นะครับ ก็มีกำลังขยายที่ หนึ่งร้อย เท่าและ สี่ร้อย เท่านะครับ ครับ จากนั้นนะครับ เราลองมาดูตัวก้อนมาตรฐานที่เขาแถมมากับชุดนะครับ จะมีสองก้อนนะครับ ก้อนนี้ที่ผมเลือกมาก็คือ เอช วี ศูนย์จุดสอง นะครับ น้ำหนักกดที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เอช วี ศูนย์จุดสอง นะครับ เรานำ ตัวก้อนมาตรฐานฝั่งที่เขาปัดเงามานะครับ ขึ้นไปวางบนแท่นนะครับ
นะฮะแล้วก็ไปที่เลือกที่ สิบเอ็ดก่อนนะครับ ปรับโฟกัสนะฮะ อันนี้เราดูโฟกัสได้ที่ซอฟต์แวร์เลยนะฮะ
จากนั้นนะครับเราหมุนตัวนี้นะครับ เพราะว่าในใบ cert เนี่ยเขาบอกว่าให้ test ที่ ศูนย์จุดสอง นะครับ เราก็หมุนไปที่น้ำหนักเนี่ย ศูนย์จุดสอง ตรงนี้นะฮะคือ ศูนย์จุดสอง นะครับ ตัวเครื่องก็จะโชว์ใน touch screen เป็น เอช วี ศูนย์จุดสอง คือน้ำหนัก weight เนี่ยเขาจะปรับกดนะครับ จากนั้นเรากดปุ่ม เอช วี ตรงนี้นะฮะ ตัวหัวกดเนี่ยจะมา standby ที่ตัวก้อนที่จะกด นะครับ นะฮะจากนั้นเรากด start test ตรงนี้นะฮะ ตัวเครื่องจะทำการกดอัตโนมัตินะครับ แล้วก็จะหน่วงเวลาไว้ที่ สิบ วินาทีนะครับ ขณะนี้หัวเนี่ย ทำการกดอัตโนมัตินะฮะ เมื่อหัวเขากดเสร็จแล้วยกขึ้นแล้วเนี่ยจะหมุนไปที่หัว สี่ร้อย เอ็กซ์ ตัวหัววัดเนี่ยอัตโนมัตินะครับ หน้าจอก็แสดง status แบบนี้นะครับ มีแถบเขียว แสดง status ครับ หัวหมุนอัตโนมัติไปที่ สี่ร้อย เอ็กซ์ นะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็ทำการปรับโฟกัส ไปหารอยนะครับที่กดนะครับ ตอนนี้เราเห็นรอยกดแล้วนะฮะ โอเคนะครับ พอเราได้รอยกดแล้วนะครับ ทีนี้เราจะทำการวัดเนี่ย เรามาดูที่ test load ด้านนี้ เมื่อกี้เราเลือกที่ ศูนย์จุดสอง นะครับ เราก็คลิกไปที่ ศูนย์จุดสอง นะฮะ calibration นะครับ แล้วก็ calibration viewer นะครับ เห็นไหม ศูนย์จุดสอง ที่เรา calibrate นะครับ โหลดเข้ามาใช้นะครับ ศูนย์จุดสอง นะจากนั้น ขณะนี้ยังเป็นแบบภาพแบบ real time นะครับ เราต้องทำการถ่ายภาพก่อนนะครับ Cap Snap Capture เมื่อเราถ่ายภาพมาแล้วเนี่ย เราก็กดที่ตัว ด้านบนนี้นะครับ อันนี้จะเป็น Auto Measure นะครับ คลิกหนึ่งครั้ง นะครับ เครื่องจะทำการจับมุมเป็นสี่เหลี่ยมให้อัตโนมัตินะครับ แล้วก็ แจ้งค่าทดสอบมานะครับ ได้ที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบสี่จุดสอง ที่ เอช วี ศูนย์จุดสอง นะครับ ในใบ cert ก็คือ สี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นะครับ อันนี้คือเรากดวัดแบบอัตโนมัตินะครับ ถ้าเราจะเลือกวัดแบบ manual ก็ได้นะครับ โดย วิธีการทางนี้นะฮะ เราถ่ายภาพมานะครับพอเราก็ไปคลิกด้านนี้นะครับ measure by four point นะครับ ผมวัดคร่าวๆนะครับ คือเลือก หนึ่ง จุด สอง จุด สาม จุด สี่ จุดนะครับ ก็ค่าก็จะออกมานะครับ หรือถ้าเรา เลือกเป็น measure by diagonal นะครับ เราก็สามารถที่จะคลิก นะครับ เป็นแกนนะครับ นี่เราว่าคร่าวๆนะครับ เป็นลักษณะนี้นะฮะ ค่าก็จะออกมานะครับ เพราะฉะนั้นการวัดเนี่ย มีทั้งแบบ auto และ manual นะครับ ทำไมถึงมี auto กับ manual นะครับ ในบางครั้งเนี่ยรอยกดของเราเนี่ย การเตรียมชิ้นงานสำคัญนะครับ รอยกดของเราอาจจะไม่ไม่สวยเท่าไหร่นะครับ อาจจะทำให้มุมของตัว ทั้งสี่ด้านของรอยกดเนี่ย มันมองเห็นชัดนะครับ ในการจับ auto เนี่ยอาจจะจับไม่ตรงตำแหน่งนะครับ เพราะฉะนั้นเราอาจจะต้อง confirm ช่วย นะครับ ถ้าเกิดในงานที่กดออกมาแล้วรอยเนี่ยไม่สวยงามนะครับ ถ้า เรากดเรียบร้อย test เสร็จแล้วนะครับ เราจะจู report เนี่ยเราก็คลิกไปที่ Word สามารถ convert ไปที่ Word หรือ Excel ได้เลยนะครับสำหรับซอฟต์แวร์ตัวนี้นะฮะ แล้วก็สามารถที่จะ convert ไปในค่าอื่นๆได้นะครับ นอกจากกดเป็น Vicker แล้ว convert เป็น Rockwell เป็น Brinell ได้นะครับ อันนี้ก็จะบอกในส่วนของ report ออกมาที่ Word นะครับ ที่ที่เรากดไปขั้นที่หนึ่งขั้นที่สอง สาม สี่ ห้า เท่าไหร่ Max Min Average เท่าไหร่ Convert เท่าไหร่นะฮะ เห็นไหมครับ อันนี้เป็น กราฟแสดงระยะ ความลึกในการกดนะครับ Hardness Micro Vicker นะครับ รุ่น ดี เอช วี หนึ่งพัน ดี ที นะครับ สนใจติดต่อบริษัท Itokin เทคโนโลยีจำกัดนะครับ โทร ศูนย์ สอง เก้า เจ็ด สี่ สี่ สาม ห้า สี่ หก นะครับ หรือสายด่วน ศูนย์ แปด แปด เจ็ด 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 สอง เจ็ด เจ็ด นะครับ สำหรับวันนี้ ขอบคุณครับ
สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ สามารถติดต่อบริษัท Itokin เทคโนโลยีนะครับ หรือสายด่วน ศูนย์ แปด แปด เจ็ด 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 สอง เจ็ด เจ็ด หรือสามารถแอดไลน์มาเป็นเพื่อนกับเราได้เลยนะครับ